กราบสวัสดีครับผม ผมตุ่นเขาค้อนะครับผม แหมวันนี้ก็มีโอกาส พักงาน มาดำปลาครับผมนี่ก็ปืน กู้ชีพครับผม ครับยิงปลาโดยเฉพาะครับผม นี่ก็ รู้สึกเหนื่อยๆครับผม พอนะครับ ก็ ผลงานก็เป็นที่ประทับใจนิดนึงครับวันนี้ ได้ปลามากิน นิดหน่อย นิดหน่อยครับ มันจะรู้สึกหนักๆหน่อยนะครับ แต่มี ปลาก็ พวกปลานิลครับผม ปลานิล ปลาตะเพียน ปลานิลครับ โอ้ ก็ ผลงานวันนี้ครับ ก็ได้พอกินครับผม โอ้ย หนัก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 ครับ เอาพอกินพอครับ เอาเยอะ หนัก กินพอครับ โอ้ย ปลา 4 ชั่วโมง พอกินพอครับผม พักแรก กันเลยแล้วก็พอแล้วครับ ปลาผม ไปกันเลยครับ ครับ ก็เย็น แดดไม่มีครับวันนี้ ถ้ามีแดดมันก็จะโอเคหน่อยครับแต่วันนี้ไม่มีแดด ก็ วันนี้ 4 ชั่วโมง ก็ พอครับ ดำคนเดียว เสียได้นะครับ นี่ครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม ผมส้วมสุขาสาธารณะครับผม นักดำปลา แห่ง ลุ่มน้ำเขื่อน <laughs> ขอบคุณมากครับผม